สองธุรกิจนานาไรบีนาที่หลายคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน กับ หก ธุรกิจรายได้ไม่ธรรมดา กับพี่ใหญ่ของแก๊งนางฟ้าดาราระดับตัวแม่ จากงานบันเทิงสู่การทำธุรกิจหลายด้าน พร้อมบทบาทคุณแม่ full time นอกจากจะเป็น ดีเจ วีเจ นักแสดงพิธีกร รวมไปถึงนักแข่งรถที่สร้างชื่อเสียงให้กับเธอเป็นอย่างมากแล้ว
สนุกมาก อยากขับ
ในอีกมุมหนึ่งนานาไรบีนาก็ยังเป็นนักธุรกิจด้วย เพราะความสามารถในฐานะนักธุรกิจของนานาไรบีนาและสามีคนเก่งเวไทเทเนียม ก็เป็นสิ่งที่ถูกพูดถึงไม่น้อยเช่นกัน ที่ทั้งคู่เป็นสาย business ตัวจริง มีธุรกิจหลากหลายตั้งแต่ด้านความงาม แฟชั่นไปจนถึงอสังหาริมทรัพย์ เป็น working woman ของแท้จากดีเจสู่นักแสดงนักแข่งรถสุดเท่ นานาไรบีนาก็ยังมีผลงานหลากหลายไม่ว่าจะเป็น วี เจ ดี เจ พิธีกร นักแสดง รวมไปถึงนักแข่งรถที่สร้างชื่อให้กับเธอ แม้ว่าจะโลดแล่นในเส้นทางบันเทิงมาอย่างยาวนาน แต่นานาไรบีนาก็ไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเอง ผันบทบาทสู่การเป็นนักธุรกิจ ควบคู่ไปกับคุณแม่ full time ดูแลทั้งครอบครัวและกิจการ โดย list ธุรกิจของทั้งคู่นั้น เริ่มจากอันดับแรก Never Say Cut ร้านตัดผมที่ทั้งคู่ปลุกปั้นจนกลายเป็นสาขาหลายแห่ง จากนั้นก็ยังมีธุรกิจด้านแฟชั่นมากมายไม่ว่าจะเป็นแบรนด์นาฬิกา Edwin Watch X Never Say Cut Collection Limited ที่ผลิตจำนวนจำกัดนำเข้าจากญี่ปุ่น และก็วางขายเฉพาะที่ร้าน ธุรกิจด้านแว่นตา แว่นกันแดด Way and Half โปรเจกต์ที่ร่วมกันออกแบบแว่นสไตล์ยูนิเซ็กที่ผลงานนี้ก็เคยโชว์ในงานระดับโลกอย่างเซลโมปารีสที่วางขายอยู่ในห้างแบรนด์ดัง ธุรกิจเสื้อผ้าเด็กหนึ่งในธุรกิจของนานาที่ถูกพูดถึงบ่อยในสื่อ โดยโปรไฟล์ระบุว่าเจ้าตัวดูแลเองโดยตรง และงานด้านกีฬาก็มีเช่นกัน งานอีเวนต์กีฬา วาย บี แอล Thailand โดยที่ทั้งคู่มีบทบาทในโปรเจกต์การแข่งขันบาสเกตบอล รวมไปถึงงานจัดคอนเสิร์ตในนามธุรกิจของครอบครัว และสุดท้ายก็มีที่ดินต่างจังหวัดแล้วก็สร้างบ้านพักตากอากาศ อีกทั้งก็ยังมีธุรกิจพื้นที่รีสอร์ทที่สวนผึ้งอีกด้วย
Land of Us Camp ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า นี่สถานที่ของคุณ เราก็ได้ข่าวมาว่าครอบครัวนี้เข้ามาซื้อทั้งหุบเขาตรงนี้ทั้งหมด
ที่นอกจากจะครองธุรกิจแล้ว ปัจจุบันพบว่านานาไรบีนา ยังปรากฏตัวเป็นกรรมการบริษัท สิบเอ็ด แห่ง ปัจจุบันดำเนินธุรกิจ เจ็ด แห่ง ถือหุ้น เก้า รายการ มูลค่าราวๆกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้านบาทเลยทีเดียว ที่นอกจากบทบาทธุรกิจแล้วก็ยังมีผลงานในวงการบันเทิงที่หลากหลาย ทั้งพิธีกร ดีเจ นักแสดง แล้วก็นักแข่งรถ ในส่วนของงานดีเจ นานาก็จัดรายการอยู่ที่คลื่น Virgin Hit อยู่นานหลายปี ก่อนที่จะผันตัวมาทำธุรกิจแล้วก็เป็นคุณแม่ full time แต่ก็ยังคงวนเวียนอยู่ในวงการบันเทิงอยู่เรื่อยๆด้านชีวิตส่วนตัวของนานาไรบีนา ก็แต่งงานและสร้างครอบครัวที่อบอุ่นกับเวไทเทเนียม ศิลปินฮิปฮอปชื่อดัง รวมไปถึงมีโซ่ทองคล้องใจเป็นฝาแฝดชายหญิง และปัจจุบันนานาเองก็รับบทบาทเป็นคุณแม่ full time ที่ดูแลลูกๆอย่างใกล้ชิด ควบคู่ไปกับการเป็นนักธุรกิจหญิงคนเก่ง